สวัสดีครับพี่กุ้งวันนี้มาอีกหนึ่งคลิปนะครับจะมาถามพี่กุ้งเพราะพี่กุ้งเป็นยูทูบเบอร์เนาะ
สวัสดีค่ะ
วิธีการสร้างรายได้
พบอาจารย์นัน master NLP อีกครั้งนะคะสำหรับช่วงนี้มาถึงนาฬิกาชีวิต เวลานะคะ 19 นาฬิกา เวลา 19 นาฬิกาเป็นเกี่ยวกับ หัวใจแล้วค่ะ หัวใจต้องการพักต้องการสวดมนต์ภาวนาเราก็ต้องเริ่มสวดมนต์ช่วงนี้ได้เลยนะคะทำจิตใจให้สบายนะคะ ช่วงนี้เราก็สวดมนต์ก่อนนอน เสกตัวเอง ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณสิ่งต่างๆ อย่างสดชื่นที่เราได้มาในวันนี้อะไรบ้างที่เราความสำเร็จในวันนี้ แล้วก็ตั้งเป้าหมายต่อไปนะคะ แล้วก็ฟังคลิปดีๆ สั่งจิตให้รวยนะคะ ตอนนี้ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราเรียกว่าว่างนะทำจิตให้ว่าง แล้วก็ดึงสิ่งที่เราต้องการมาใส่ตัวเองนะคะ แล้วก็ เป็นเคล็ดลับว่าว่างใส่พุ่งเนี่ย พุ่งก็คือ ลงมือทำแล้วก็เขียนไว้ว่าพรุ่งนี้จะไปหาใคร จะทำอย่างไรให้ได้เป้าหมายตามที่เราคิดไว้วันนี้ แล้วขอบคุณตัวเอง ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เราประสบมาในนี้ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
ทำไมเจ้าของธุรกิจต้องทำออนไลน์ในเมื่อโซเชียลอยู่ได้อยู่แล้ว